ซึ่ง อาตมาก็จะได้มาทำหน้าที่สมณสักยพุทธิยะ ได้มานำพระสัทธรรมคำสอนของพระศาสดามาเป็นผู้ให้เรา เป็นผู้ได้สดับกัน ซึ่งผมบอกว่า สมัยใดอริยสาวกตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม สมัยนั้นนิวรณ์ห้าย่อมไม่มีแก่เธอ โพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์พระองค์ตรัสไว้ การที่เรามา เงี่ยโสตลงฟังมาตั้งใจฟังธรรมเนี่ยเพราะว่าเป็นเหตุให้นิวรณ์ห้าถูกละไป โพชฌงค์เจ็ดก็จะถึงความเจริญบริบูรณ์ก็เป็นเหตุให้ เข้าสู่วิมุตติอีกช่องทางหนึ่งการที่เรามาฟัง มีกำลังที่จะมาฟังธรรมแต่ผมบอกว่าเป็นผู้มี พละของ โสดาบันก็คือมีกำลังที่จะพาตัวเองมาฟังธรรม เมื่อมาฟังธรรมก็มีกำลังที่จะมา รู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมก็คือพยายามทำความเข้าใจกับ ความหมายของ บทพยัญชนะต่างๆพอเราเข้าใจตัวนี้พวกว่าก็จะเกิดปราโมทย์เกิดปิติเกิดปัสสัทธิ เกิดสมาธิจิตตั้งมั่นก็เป็นเหตุให้ก็เข้าไปสู่วิมุตติได้อีกช่องทางหนึ่ง การที่เรามาฟังธรรมก็จะ มีประโยชน์ตรงนี้ ดูพระเจ้าสอนอะไร สิ่งที่ทรงนำมาสอนก็เฉพาะเรื่องความพ้นทุกข์ เราก็จะดีพระเจ้ามาสอนอะไรพระศาสนาสอนอะไรก็มาสอนให้รู้จัก ทุกข์กับทางพ้นทุกข์เรื่องสำคัญก็คือให้รู้สองอย่าง เรื่องทุกข์กับทางพ้นทุกข์ ภิกษุหลายก็สิ่งใดที่เราบอกสอนแก่เธอเล่า สิ่งที่เราบอกสอนแก่พวกเธอคือความจริงอันประเสริฐว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เพราะเหตุใดเราจึงสั่งสอนสิ่งนี้แก่พวกเธอเล่า เพราะว่าสิ่งนี้ย่อมประกอบด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัดความดับความระงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน เพราะเหตุนั้นเราจึงสอนสิ่งนี้แก่พวกเธอทั้งหลาย พระเจ้ามาสอนให้รู้เรื่อง อริยสัจสี่เนี่ย นี่คือเรื่อง ที่เราชาวพุทธเราต้องมา เน้นมาเรื่องทำความเข้าใจก็คือในสี่เรื่องนี้นี่ สี่เรื่องนี้พระองค์ว่าย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ความคลายกำหนัดความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิด แห่งทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด ทรงสอนแต่เรื่องทุกข์และความดับสนิทของทุกข์ มาสอนเน้นแต่เรื่องพวกนี้ให้รู้จักทุกข์ รอบรู้ในทุกข์แล้วก็จะได้หาทางออกจากทุกข์นี่คือ สิ่งที่พระเจ้ามา เน้นย้ำสอนพวกเราก็คือให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ ภิกษุหลายทั้งที่เรามีถ้อยคำอย่างนี้มีการกล่าวอย่างนี้ สมณะและพราหมณ์บางพวกยังกล่าวตู่ เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปี้ๆไม่มีจริงให้เป็นจริงว่า พระสมณโคดมเป็นคนจูงคนให้เดินผิดทางไปสู่ความชิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่าความวินาศความไม่มี ของสัตว์ คนตัวตนเราเขาขึ้นสั่งสอนดังนี้ พระองค์บอกว่าท่านมาสอนแต่เรื่องทางพ้นทุกข์เรื่องให้รู้ทุกข์เรื่องทางพ้นทุกข์เนี่ยก็ยังมีสาพราหมณ์เหล่าอื่นมา กล่าวตู่ว่า เป็นพระสมณโคดมเนี่ยมาสอนคนให้ไปสู่ทางชิบหายบัญญัติความสูญเปล่าเนี่ย ความไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาขึ้นสั่งสอน สาพราหมณ์เหล่าอื่นเข้ามากล่าวตู่พระเจ้าอย่างนี้ ภิกษุหลายสมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้น กล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปรี้ๆไม่มีจริงให้เป็นจริง โดยประการที่เราไม่ได้กล่าวหรือจะกล่าวอย่างนั้นก็หาไม่ได้ ภิกษุหลายในกาลก่อนก็ตามในกาลบัดนี้ก็ตามเราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่เหลือของความทุกข์เท่านั้น พระองค์บอกว่า พระองค์มาสอนในกาลก่อนก็ดีในกาลบัดนี้ก็ดีเราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์และความสนิทไม่เหลือของทุกข์ ในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์และ ความดับสนิทไม่เหลือของความทุกข์เช่นนั้นเช่นนี้ แม้จะมีใครมาด่าว่าถากถางกระทบกระเทียบเสียดสีตถาคตก็มีความไม่มีความ ขุ่นแค้นโกรธเคืองเดือดร้อนใจ เพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกษุหลายในเรื่องเดียวกันนั่นเองแม้จะมีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตก็ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลินชื่นชมหรือมี เคลิ้มใจไปตาม ถ้าจะมีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชาตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไรปัจจุบันนี้เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้นดังนี้ ผมบอกว่ามาสอนเฉพาะ ทุกข์กับทางพ้นทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์ผมมาสอนอยู่สองเรื่องนี้ แม้จะใครมากล่าวด่าว่าใครจะมาสรรเสริญผมก็ไม่มีความชื่นชมยินดี กับสิ่งเหล่านั้น พระเจ้ารู้อะไร ผมว่าพระเจ้าทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันล้วนแต่ตรัสรู้อริยสัจสี่ นี่คือพระเจ้าทุกๆพระองค์ที่มาอุบัติมาตรัสรู้ในโลกนี่ก็คือมารู้แค่เรื่องสี่เรื่องแค่นี้ก็คือมารู้เรื่องอริยสัจสี่นี่แหละ อีกเรื่องจำเป็นที่เรา ชาวพุทธเราต้องมาทำความเข้าใจ ในคลิปที่แล้วเราก็พูดไปแล้วเนี่ยต้องไปท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ยตลอดกาลยืดยาวนานเพราะอะไรเพราะ ผมว่าเพราะสัตว์เหล่านั้นไม่รู้ถึงซึ่งอริยสัจทั้งสี่ การที่พระเจ้ามาสอนเนี่ยมาตรัสรู้ก็มาตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่ มาสอนก็มาสอนเรื่องอริยสัจสี่ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ใครรู้ตรงนี้ก็สามารถพาตัวเองพ้นจาก สังสารวัฏพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ จริงๆแล้วพระเจ้าน่ะรู้ทุกเรื่องน่ะความรู้ของพระเจ้าน่ะ พระเจ้าอุปมาเนี่ยความรู้ของพระเจ้าน่ะเปรียบเหมือนใบไม้ทั้งป่าเนี่ย ใช่ไหมแต่สิ่งที่เอามาสอนก็คือใบไม้แค่กำมือเดียวเนี่ย กำมือเดียวในแค่นี้ก็คือธรรมะที่เป็นเพื่อการหลุดพ้นเนี่ยพระเจ้าเอามาสอนอยู่แค่นี้ แต่ความรู้ของพระองค์เนี่ยมากมายมหาศาลเปรียบเหมือนใบไม้ทั้งป่า แต่พระองค์ก็มาสอนเฉพาะเรื่องพวกนี้ก็คือเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยนี่คือเรื่อง สำคัญที่ชาวพุทธเราต้องมาทำความเข้าใจ ภิกษุทั้งหลายพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดๆได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงไปแล้วในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ตรัสรู้ ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลายพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดๆจักได้ตรัสรู้ตามความเป็นจริงต่อในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จักได้ตรัสรู้ตาม เป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลายแม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ตรัสรู้ตามเป็นจริงอยู่ในกาลปัจจุบันนี้ ก็ได้ตรัสรู้อยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้น เหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือความจริงประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ก็คือสี่เรื่องนี่แหละพระเจ้าทั้งในอดีตทั้งในอนาคตทั้งในปัจจุบันก็มาตรัสรู้เฉพาะสี่เรื่องตรงนี้ รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับไม่เหลือของทุกข์รู้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีพวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด นี่คือ มาเน้นอยู่แต่เรื่องนี้ให้เรามาทำความเข้าใจเรื่อง อริยสัจสี่ ความรู้พวกนี้เป็น ความรู้ที่สามารถทำให้เราเป็นอริยะขึ้นมา พระพุทธองค์ทรงพระนามว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็เพราะได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ ภิกษุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางให้ดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้แลความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลายเพราะได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐ สี่อย่างเหล่านี้ ตถาคต จึงมีนามอันบัณฑิตกล่าวว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ตถาคตได้ชื่อว่าเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะเพราะ รู้ อริยสัจสี่ ภิกษุหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีพวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือทุกข์ดังนี้เถิด พระเจ้าตรัสรู้หน่อย มารู้อะไร มารู้เรื่อง อริยสัจสี่
นิโรธ
นิโรธก็บอกก็ดับที่ความอยากนั่นแหละใช่ไหม
ทางดับ ดับที่ความอยาก
ค่ะ
อยากดับที่ความอยากที่ความยึดนั่นแหละ มันทุกข์เพราะมันยึดใช่ไหม
ทำให้ ค่ะให้มันดับไปซะ
ใช่
ครับ
ถ้ามันไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์
ค่ะ
ครับ
จะไม่ยึดก็เห็นอะไรเห็นตามความเป็นจริงของมันนั่นแหละก็กำหนดรู้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ค่ะค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
มันก็กลับมาวนข้อหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยพระเจ้าถึงบอกอริยสัจสี่เนี่ย ถ้ารู้อย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างมันก็จะรู้ขึ้นมาพร้อมๆกันนั่นแหละใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้ารู้ทุกข์ก็จะรู้เหตุเกิดของมันรู้ความดับรู้หนทางนั่นแหละ
ครับ ครับ
ถ้ารู้เหตุเกิดของมันก็จะรู้ทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้หนทางความดับทุกข์
ครับเพราะมันยังไงมันก็วนอยู่ในสี่ข้อใช่ไหมครับ
มันก็วนเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถึงบอกว่าพระเจ้าถึงบอกมันเห็นแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งไม่ได้หรอกอริยสัจสี่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
นี่อาการพระอาจารย์คะอาการของนิโรธนะคะอาการของนิโรธพระอาจารย์ลองยกตัวอย่างให้ญาติโยมฟัง
ถ้ารู้อย่างหนึ่ง นิโรธก็ความดับนี่แหละความดับทุกข์ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องมา
จะรู้ได้ไงว่าทุกข์ดับแล้วหรือว่า
อ้าวก็อยากนะก็บอกแล้วอยากได้ของอะไรใหม่ๆนะทุกข์ไหม
ค่ะ
ทุกครับ
iPhone 14 ใช่ไหม
มียัง
iPhone 14 มาเนี่ยนอนฝันแล้ววันนี้ อยากได้แต่นอนมือขังหน้าผากจะทำยังไง
ค่ะค่ะ
จะดับคือ ไม่มีเงิน หมดไหมความอยาก
ยังครับ <laughs> ยังก็ต้องหาวิธี
ยัง
ไม่พูดถึงว่าถ้าเราน่ะโอ๊ยไม่มีเงินซื้อหรอกแพงเกินไป
ค่ะ เราก็หมดละค่ะพอ
หมดไหมความอยาก
ค่ะ
หมด
นั่นนิโรธแต่เห็นง่ายๆ
เราใช้หัวเว่ย3 ปีก่อน
อยากได้อะไรมันเนี่ยตอนอยากได้เนี่ยจะไม่นอนคิดหาวิธีจะทำยังไงจะทำยังไง
ค่ะค่ะ
สรุปอย่างเดียวไม่มีเงินจบเลยไม่หมดไหมความอยาก
จบเลยจบ จบค่ะจบ
นิโรธแต่เห็นง่ายๆแค่นี้แหละ
ก็คือไม่อยากละ
ดับที่ความอยาก
ใช่นั่นแหละ ดับความอยากเนี่ยทุกข์มันก็ไม่มีแล้วบัดนี้ใช่ไหม
อยากได้อะไรก็ไปดับตรงนั้น
อ๋อค่ะ
ดับเหตุของมันเนี่ยใช่ไหมมัน
ครับ
ทุกข์เพราะมันอยากเนี่ยเพราะมีตัณหา
ดังนั้นเราก็ กลับมาประเมินแต่ละคนกลับมาประเมินตัวเองว่าตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่
นิโรธเกิดขึ้น
อืม
ในอารมณ์ในอาการจิตของตัวเอง
ใช่ ใช่
บ้างหรือยัง
อืมนั่นแหละก็ดับความอยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละใช่ไหม
ได้ค่ะ มีไหมที่ว่าเราสามารถดับอะไรได้บ้างสำหรับผู้ปฏิบัตินะคะอาจจะรู้เห็น
เอาตั้งแต่หยาบๆนี่แหละไปก่อน ใช่ ใช่
ด้วยตัวเองว่า
อืม
เรื่องเนี้ย
อืม
เมื่อก่อนเรายอมไม่ได้นะใครมาด่าหนึ่งนะ
อืม
ฉันด่ากลับไป10เนี่ยไป อย่างคุณยายบอกว่ามาหนึ่งนะยายปล่อยไป10รัวนะคะ
ด่าปุ๊บสวนปั๊บเหมือนแพรรี่
เดี๋ยวนี้ คุณยายบอกว่าพอมารู้อริยสัจสี่ เขามายืนชี้หน้าด่ามาเกาะรั้วด่าคุณยายก็เฉย
อืม อืม อืม
เฉยได้
อืม
อันนี้คือนิโรธแล้วใช่ไหมคะนิโรธที่
ใช่ใช่
ใช่
เขาเรียกความโกรธนะคะ
ใช่ใช่
โมหะโกรธะตรงนั้นเนี่ยคุณยายสามา
อืม
ดับความโกรธได้
รถดับได้แต่ไม่มาทุกข์ต่อนะว่าโอ้ยมาด่ายายอีกทำไมไม่ทุกข์ต่อใช่ไหมคะแสดงว่าดับได้จริงแต่ถ้าเงียบให้เขามายืนชี้หน้าด่าแล้วเอาไปคิดต่อ
ใช่ ใช่
ก็แสดงว่า
ก็ยังดีก็ยังดี
ก็ยังดี
ดีที่ไม่ออกปากสวนไปเนี่ยใช่ไหมเราก็ไม่ไปสร้างกายกรรมต่อนั่นนะ
มัน ไม่ไปสร้างเหตุไม่ไป
อ๋
ไม่สร้าง
สร้างทุกข์
อค่ะ
วจีกรรมต่อนั่นนะมัน
ต่อ
นี่
เป็นมโนกรรมก็ช่างมันค่อยไปดับทีหลังก็ยังดีอ่ะใช่ไหม
อ๋อ อาการนิโรธเกิดแล้ว
ใช่
อาการนิโรธ
ใช่
ดับช้าแต่ก็ดับ
อ๋อก็ยังดี
แต่ก็ได้ดับ
ก็ยังดี
ก็ดับ
แต่มีใครยกตัวอย่างไหมคะว่าตัวเองเกิดอาการนิโรธอะไรได้บ้าง
นั่นแหละ
มี
อันนี้
เล่าเลย
อันนี้อันข้อสอบเยอะในแต่ละวัน